หมดปัญหากับการตากแห้งข้าวแบบธรรมดาด้วยถุงตากแห้งนวัตกรรมใหม่ของราชมงคลธัญบุรี อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับก็คือถุงตากแห้งข้าว ตัวถุงตากแห้งข้าวเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นชาวนาที่ทำข้าวอินทรีย์ เป็นข้าวที่มีคุณค่ามากเลย ถ้าเกิดว่าคุณค่าของข้าวเนี่ยเสียไปจากการที่ต้องไปตากแห้งตามท้องถนน มันจะมีสิ่งปนเปื้อนมากมาย เราไม่อยากให้มันมาถึงตัวข้าวเปลือกที่ชาวนาเขาตั้งใจทำ อุปกรณ์หลักๆของถุงตากแห้งครับมี 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือตัวถุง ส่วนที่ 2 ก็คือตัวโครง ส่วนที่ 3 คือตัวพัดลม หน้าที่ของตัวถุงเนี่ยก็คือเป็นตัวที่รับข้าวแล้วก็ป้องกันสิ่งเจือปน ไม่ให้มีสิ่งเจือปนเข้ามาในตัวถุง รวมถึงป้องกันน้ำฝน น้ำค้างที่จะมาโดนตัวข้าวด้วย ตัวโครงเนี่ยทำหน้าที่ประคองถุง เพื่อให้ตัวถุงเนี่ยยังอยู่ในรูปทรง แล้วก็ป้องกันน้ำด้วยนะครับฝนตกจะมาโดนเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยไหลออกไปตามปีกของตัวถุง อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวพัดลมก็จะเป็นตัวไล่ความชื้นออกจากตัวถุงตากแห้งข้าวครับพลังงานของพัดลมเนี่ยครับเราเคยใช้ตัวโซลาร์เซลล์แต่ปรากฏว่าชาวนาไม่สะดวกเพราะว่าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีอุปกรณ์ต้องมีแผงโซลาร์ต้องมีตัวแปลงพลังงาน แล้วก็มาถึงตัวพัดลม มันจะทำให้ชาวนาเนี่ยต้องขนหลายชิ้น การเคลื่อนย้ายเนี่ยเขาไม่สะดวก เราก็เลยเลือกอุปกรณ์ที่สะดวกที่สุดนะครับก็คือตัวพัดลมแบบนี้หลักการทำงานของเครื่องนี้ครับเราออกแบบให้ด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกใสโปร่งแสงด้านล่างเป็นพลาสติกดำที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป เพราะฉะนั้นเกษตรกรสามารถทำได้เองเลย แล้วเมื่อความร้อนถูกส่งผ่านออกมาถึงตัวเม็ดข้าวพลาสติกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะดูดความร้อนอยู่แล้ว จะทำให้อุณหภูมิในถุงตากแห้งสูงกว่าข้างนอก เมื่ออุณหภูมิสูงมันก็จะทำให้น้ำจากตัวข้าวเปลือกนะครับระเหยขึ้นมา แล้วเราก็มีพัดลมดันน้ำจากตัวข้าวเปลือกเนี่ยออกไปจากถุงตากแห้ง ก็จะทำให้กระบวนการตากแห้งเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แห้งเร็ว โดยปกติเขาก็จะต้องตากแห้งให้ความชื้นต่ำกว่า 14% เพราะเป็นความชื้นที่สามารถเก็บรักษาได้นาน ตัวถุงตากแห้งข้าวเราก็ทำได้นะครับทำได้ต่ำกว่า 14% ด้วย ถ้าแดดจะจัดนะครับใช้เวลาประมาณ 2 วันครับ ตัวขนาดที่นำมาทดลองให้เห็นเนี่ยนะครับเป็นขนาดความยาวประมาณ 2 เมตร ตัวที่ควรทำจริงๆก็คือมากกว่า 10 เมตรขึ้นไป เพราะว่า 10 เมตรเนี่ยจะได้ข้าวประมาณ 500 กิโล แต่ถ้าขยายมากกว่านั้นหรือยาวมากกว่านั้นก็ทำได้ แต่ความกว้างเนี่ยแนะนำว่าควรจะใช้ความกว้างที่ประมาณเมตรหนึ่งความคุ้มทุนของตัวถุงตากแห้งข้าวตัวนี้นะครับคือเกษตรกรเนี่ยมีหลายรูปแบบ บางคนก็ทำนาปีอย่างเดียว แต่เขาจะมีพืชหลังนา เขาก็จะใช้ตัวนี้ไปใช้กับพืชหลังนาได้ เช่นกระเจี๊ยบถั่วเหลือง ข้อดีของเขาก็คือว่าอันนี้เขาสามารถเคลื่อนย้ายได้ เขาก็จะไปย้ายทำกับแปลงของเพื่อนบ้านได้ทำเป็นกลุ่มเกษตรกรนี่จะยิ่งคุ้มมาก แล้วก็หมุนเวียนกันใช้ครับ จะเกิดประโยชน์สูงสุด ตัวถุงตากแห้งข้าวเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเหมาะสำหรับการตากแห้งพวกพืชไม่เหมาะสำหรับการตากแห้งพวกเนื้อเพราะว่าตัวเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนี่ยเขามีกลิ่นจะทำให้ถุงพลาสติกเนี่ยอาจจะดูดกลิ่นไปด้วยแล้วเราพอไปตากข้าวเปลือกกลิ่นเนี่ยมันอาจจะไปสะสมในตัวข้าวเปลือกนะครับ ข้อดีของการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะอันแรกเลยก็คือว่าเราสร้างความมั่นใจผู้บริโภคแน่นอนมันต้องปลอดภัยก่อนสามารถประยุกต์ได้ตามท้องถิ่นแล้วก็ซ่อมเองได้ด้วยตัวชาวนาเองเขาก็ซ่อมได้ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งช่างที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมันสะดวกกับการใช้งานน้ำหนักก็เบาครับออกแบบให้ พับเก็บได้ม้วนเก็บได้แล้วก็ตัวโครงเนี่ยก็ทำจากถ้าเราไม่ชอบเหล็กเราก็ทำจากไม้เพราะฉะนั้นมันสามารถประยุกต์ใช้อะไรได้เยอะแยะมากมายสะดวกในเรื่องของการใช้งานสะดวกของการเก็บรักษารวมถึงการซ่อมบำรุงด้วยครับ เรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยเราใช้พัดลมแค่ตัวเดียวในการทำงานแต่ถ้าเกษตรกรต้องการทำข้าวแห้งเขาจะต้องเอาข้าวปริมาณเยอะๆเนี่ยไปส่งที่โรงสีโรงสีก็จะต้องมีระบบอบแห้งใช่ไหมครับต้องมีตัวที่กำเนิดทั้งความร้อนกำเนิดทั้งแรงลมด้วยต้นทุนในการขนย้ายไปถึงโรงสีเพื่อจะอบแห้งแล้วต้นทุนขนกลับมาเก็บเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่อันนี้เกษตรกรเขาทำในพื้นที่ไม่ต้องมีต้นทุนในการเคลื่อนย้ายก็สามารถทำงานได้ครับมองว่าประหยัดมากครับ พลังงานนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันที่เราขาดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เนี่ยแล้วเราไม่ประหยัดไม่ช่วยกันทำให้ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่ามันจะทำให้พลังงานเหล่านี้หายไปแล้วหมดเร็วแต่ถ้าเรามีลูกมีหลานแล้วลูกหลานที่ต้องมีลูกหลานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องคิดถึงเขาครับว่าเขาจะใช้พลังงานอะไรถ้าเราใช้หมดในรุ่นของพวกเราครับ